สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับโอ้โห มีประเด็นที่ยังคงอยู่กับน้อง Baby Monster ซึ่งเป็นลูกสาวของน้องลิซ่าของเราถึง 2 คนก็คือน้องแคนนี่แล้วก็น้องแพรนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นของน้องแคนนี่มากกว่า เพราะคนเนี่ยจับตามองน้องคนนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็มีวิดีโอในการที่น้องเนี่ยเขาก๊อปปี้โชว์น้องลิซ่าของเราตอนที่เต้นเพลงเดบิวต์กันด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยน้องจะอายุประมาณ 14 นั่นเองนะครับอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องนั้นกันนะครับแอดมาดูในส่วนของเรื่องนี้กันก่อนนะครับล่าสุดนะครับเวยปอโซเชียลมีเดียทางหนึ่งของจีนนั่นเองนะครับได้อัพภาพน้องลิซ่าของเราจ้าเป็นภาพใส่เสื้อไหมพรมสีชมพูกางเกงยีนแบบสวยๆสบายๆนะแล้วแบบลุคดูสวยใสมาก แต่ก็มีโพสต์ขำๆมากัดน้องลิซ่าเล็กน้อยหมายถึงว่ามากัดกันแบบพี่หยอกน้องอะไรแบบนี้นะครับเป็นการโพสต์แบบนี่คือสิ่งที่เป็นของเธอไปแล้วใช่ไหมเป็นแบบ signature ของลิซ่าไปแล้วคือการเอานิ้วเนี่ยใส่ไปในกางเกงทุกครั้งที่ถ่ายรูปนั่นเองนะครับซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆนั่นเองแต่อาจจะไม่ทุกรูปขนาดนั้นแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยจนเป็น signature ไปแล้วนะครับก็มีการตัดภาพมาให้เราเนี่ยได้ดูกันในโพสต์ขำๆน่ารักๆกันด้วยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็เรื่องต่อมาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าปิดท้ายปี 2022 ไปด้วยนะครับซึ่งเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนเดียวนะครับที่ทำ stream ได้สูงถึง 539 548,413 stream บน Spotify นั่นเองนะครับในปี 2022 นั่นเองจ้า ปิดกันไปแบบเป็นเบอร์หนึ่งกันอีกแล้ว โอ้โห สวยๆ ถือว่าปี 2022 นั้นฮอตแล้วนะครับ ปี 2023 เนี่ยน้องก็เตรียมตัวขึ้นแท่นเป็นสาวคนใหม่ที่เป็นอาจารย์ของน้องๆกันไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เป็นตำนานกันแล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยแอดจะนำโพสต์หลายๆโพสต์นะครับที่มีชาวเน็ตเนี่ยไปขุดทั้งวิดีโอเก่าตอนนู้นนี่แต่ว่าจุดที่น่าสนใจไม่ได้อยู่ที่วิดีโอนะครับ เพราะเราคงดูกันจนแบบว่าเข้าเส้นเลือดกันแล้วจริงๆ เพราะแอดเนี่ยดูเป็นร้อยๆล้านๆรอบกันแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าความเห็นของแต่ละคนนะครับมีความน่าสนใจและน่าเอามาพูดถึงให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้กันนั่นเองนะครับอย่าลืมดูจนจบนะเพราะท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีโมเมนต์น่ารักๆมาฝากกันด้วยจ้าอ่ะไปดูกันเลยนะครับอย่างที่แอดบอกนั่นเอง Mother and Daughter นะครับโพสต์นี้เนี่ยเขาก็เป็นการเอาวิดีโอที่น้องลิซ่าของเราเต้นเพลงอะไรแอดจำชื่อไม่ได้นะ With the Head Mama นี่อะไรนั่นแหละ และทีนี้ก็น้องแคนนี่ของเราก็มีโอกาสได้ไปออดิชั่นนะครับในปี 2020 ด้วยนะครับด้วยเพลงนี้เช่นกันนั่นเองครับตอนนั้นเนี่ยในวิดีโอเห็นเขาบอกว่าน้องอายุ 14 ปีก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวมี performance มีอะไรที่น่าสนใจ แถมเต้นเป็นตำแหน่งเดียวกับพี่ลิซ่าของเราด้วยนั่นเองนะครับหรือเอ๊ะหรือพี่จีซูหรือเปล่าเนี่ย เออก็ไม่ริมเท่าไหร่นะครับก็ต้องลองดูกันดีๆนะเออก็ถือว่าเป็นวิดีโอที่แบบเป็นการบอกว่าเออน้องเขามาเนี่ยเขามีความฝันเหมือนน้องลิซ่าเหมือนตอนที่น้องลิซ่าอายุน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ไล่ตามความฝันตามพี่ลิซ่าไปเห็นพี่ลิซ่าเป็นไอดอลนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหพี่น้องคู่นี้เนี่ยเดินมาทางเดียวกันจริงๆนะเออแต่ก็แอดไม่อยากบัฟอะไรนะครับแต่ก็ขอบอกหน่อยว่าวิดีโอตัวต่อมาเนี่ย Who's That Girl นั่นเองนะครับที่ หัวโพสต์เขียนไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่า Who's that girl ในตำนานเรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเรียก เด็กอายุแค่ 16 แต่เอาชนะ 4,000 คนได้ในวันนั้น ความสำเร็จที่หามาได้ด้วยตัวของตัวเอง หลายคนต่างดิสเครดิตว่าเพราะเชื้อชาติ แต่ความจริงแล้วเชื้อชาติไม่เคยให้อะไร ซ้ำร้ายยังเป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จเสียด้วยซ้ำ ตรงนี้ขอปรบมือให้โพสต์นี้ด้วยนะครับว่าโอ้โหเขาพิมพ์ได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแอดเลิกตาม K-POP ไปเป็นเวลาแบบนานแล้วว่าไปฟังเพลงอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่ค่อยได้ฟังเพลงแล้วแต่พอมาเห็นคลิปนี้นะครับเห็นเขาแชร์กันช่วงนั้นว่าเอ๊ะเด็กคนนี้คือใครเนี่ยคือเด็กไทยหรือเปล่ามีคนสงสัยตอนนั้นไม่รู้ว่าเด็กคนนี้คือใครแต่ performance และความสามารถเนี่ย คือขั้นสุดจริงๆ แล้วเต้นแบบโอ้โห แล้วตอนนี้ในคลิปน้องลิซ่าอายุแค่ 16 เท่านั้นแต่แรงกระเพื่อมในการเต้นเนี่ยส่ง energy ออกมาทะลุคลิปทั้งๆที่มีการแบบซูม scape แล้วแบบแคปแค่แบบเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นอ่ะแต่น้องลิซ่าเต้นออกมาได้ shine มากนะครับตั้งแต่อายุ 16 แล้วแล้วมีร่างกายที่แข็งแรงตีลังกาอะไรก็ว่าไปแล้วอะต้องบอกว่าคลิปนี้แหละทำให้แอดเนี่ยหันมาสนใจอีกครั้งนะแต่สนใจในตัวเด็กคนนี้ก็คือน้องลิซ่าของเราในตอนนั้นนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นแอดไม่รู้จักชื่อนะจนมาวันหนึ่งน้องลิซ่าก็โอ้โหมีการแบบเปิดตัวว่าเป็นวง Blackpink อย่างนั้นตอนแรกๆแอดก็ยังไม่ได้สนใจมาก 100% นะครับเพราะว่าตอนออกคลิปนี้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดวงอะไรขนาดนั้นจริงจังพอสักพักนึงพอเพลงตูๆมาเนี่ยแอดก็เลยเริ่มมาติดตามน้องลิซ่าอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เริ่มเห็นถึงความสามารถนิสัยส่วนตัวความเป็นกันเองความอ่อนน้อมถ่อมตนความน่ารักสดใสแล้วก็ความสามารถที่เหลือล้นมากๆจนมันทะลุออกมาทำให้เปิดหัวใจให้กับน้องลิซ่าอย่างไม่มีอะไรกั้นเลยจ้า พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็นึกถึงวันวานที่แบบมันผ่านไปเร็วจริงๆนะจะ10 ปีแล้วใกล้10 ปีแล้วนะมีคลิปนึงแอดบอกติดตามมาเป็น10 ปีแล้วก็อาจจะยังไม่ถึงแต่รู้สึกเหมือนติดตามมานานเหมือนรักกันผูกพันมาเกิน10 ปีไปแล้วไงก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างนะจ๊ะแต่ความรู้สึกมันให้ไง
หือ
ต้องบอกว่าคลิปนี้แหละที่ทำให้น้องลิซ่านะครับเป็นที่สนใจและจับตามองจากชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกเพราะว่าเอ้ยคนนี้คือใครอ่ะใครทำไมถึงเต้นดีขนาดนี้ตีลังกาตั้งแต่อายุ 16 พระเจ้านั่นเองนะครับและทีนี้โพสต์ต่อมานะครับก็มีการให้ความเห็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเขาก็บอกว่าต้องยอมรับนะว่าน้องลิสคือศิลปินเกาหลีผู้หญิงคนไทยคนแรกที่ทำให้หลายๆค่ายเนี่ยสั่นและเริ่มมองหาเด็กไทยไปเดบิวต์มากขึ้นทำให้เห็นความสามารถของคนไทยมากขึ้นสร้างความน่าดึงดูดและน่าสนใจจริงๆลิซ่าสร้างความ Impact แค่ไหนดูจากค่าย YG เอาเด็กไทยมาถึง2คนกันเลยปูทางให้น้องๆสุดๆแต่ก็ตรงนี้นะครับแอดก็ยังไม่ confirm นะเห็นมีหลายๆที่เขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยบางทีเนี่ยเปิดมา7คนแต่ก็ยังไม่ได้ confirm ว่า7คนนี้จะได้เดบิวต์นะครับเหมือนตอนที่ Blackpink เนี่ยเริ่มใหม่ๆมีตั้งหลายคน7คนแล้วก็ลดเหลือ5คนสุดท้ายก็เหลือ4คนจนได้นะครับที่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งวางใจว่าเขาเนี่ยจะเดบิวต์ทั้ง7คนและคนไทยของเราจะได้ติดอยู่ในนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจกันไว้บ้างว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลดเพิ่มอะไรก็ได้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดบิวต์เนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะเปิดตัวจริงๆก็ตั้งครึ่งปีหน้าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงระหว่างทางก็ต้องมารอดูว่าน้องๆเราเนี่ยจะสู้สุดใจไหมแต่ยังไงด้วยความที่ว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะครับแอดก็ขอให้กำลังใจทั้งน้องแพรแล้วก็น้องแคนนี่ของเราทั้งสองคนให้ติดไปจนได้เดบิวต์แล้วก็ทำฝันตามพี่ลิซ่าซึ่งเป็นพี่สาวที่ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามไปทั่วโลกนั่นเองนะครับแต่ว่าน่าจะเกินที่คาดไว้มากๆเพราะตอนแรกๆแค่เป็นศิลปิน K-POP เนี่ยก็ว่า สุดๆแล้วนะครับ แต่น้องเนี่ยดังไประดับโลกกันแล้ว ทั้งได้เดบิวต์ทำลายสถิติหลายๆอย่าง รับรางวัล รับโอ้โห รางวัล 44 รางวัลที่แอดประกาศไปวันก่อนว่าโอ้โห น้องได้อะไรบ้าง ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ สามารถย้อนไปดูกันได้นั่นเองนะจ๊ะ เพราะแอดพูดไม่หมดจริงๆเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่ามาดูกันต่อมาดีกว่านะครับว่าอันต่อมาเนี่ยก็เรื่องที่ชาวเน็ตนะครับขุดขึ้นมาแล้วเขาเอาคำพูดของคุณเท็ดดี้โอป้าเนี่ยมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะไปฟังกันดีกว่าว่าเขาว่ายังไงกันบ้างนะจ๊ะแล้วก็พร้อมกับดูคลิป twerk ของน้องไปด้วยนะจ๊ะเขาก็บอกว่าเท็ดดี้โอป้าเคยให้สัมภาษณ์ว่า LISA มักจะมีรอยยิ้มที่สบายๆที่สื่อว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง แต่พอ LISA ได้ขึ้น stage เท่านั้น เธอมีสัญชาตญาณจอมเพชฌฆาตอยู่ โชว์ stage แต่ละครั้งของ LISA ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ อะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็สังเกตการทัวร์ครั้งนี้เหมือนเป็นการที่แบบน้อง LISA เนี่ยรอคอยมานาน น้องเลยเตรียมโชว์เตรียมอะไรได้สุดความสามารถจริงๆนะครับ ถึงจะมีเจ็บมีปวดมีเปลี่ยนการแสดงไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วน้องก็เอาอยู่ทุก stage ไม่ว่าน้องจะไม่สบายหรืออะไรน้องก็โอ้โห จัดเต็มแล้วก็เต็มที่แล้วก็อดทนเพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็อยากจะนำเสนอความเป็นตัวตน แล้วก็สิ่งที่น้องเนี่ยรักนะครับออกไปให้คนดูได้ดูกันว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่น้องใฝ่ฝันอยากจะทำมานานแล้วก็คือการออกคอนเสิร์ตทัวร์รอบโลกครับแล้วน้องก็ได้ทำแล้ว และพอน้องได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำน้องก็ทำได้เต็มที่จริงๆนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนลุคมีการเปลี่ยนชุด มีการเปลี่ยนท่าเต้น มีการ create ตลอดเวลา ซึ่งน้องเนี่ยเป็นคนที่พัฒนาไม่หยุดจริงๆ ซึ่งแอดเนี่ยก็ยังต้องอายน้องเลยนะแอดอายุมากกว่าน้องตั้ง 7 ปีนะครับก็ยังเห็นน้องเป็นไอดอลเลยนะเพราะว่าโอ้โหเป็นคนที่มีพลังบวกจริงๆน้องก็ต้องขอชื่นชมตรงนี้นะครับ ปรบมืออุ้ยคลิปวันนี้พูดแล้วก็ฟินนะจ๊ะ มีสติในการพูดมากขึ้นนะอ่ะทีนี้มาพักกันบ้างนะจ๊ะ หลังจากที่น้อง LISA เนี่ยได้ถูกยกเป็นตำนานตั้งแต่อายุ 25 กันแล้ว ตำนานที่ยังมีชีวิตไปอีกยาวนานด้วยนะ สามารถสร้างตำนานได้อีกหลายตำนานเลยนะน้อง LISA แอดจะรอดูนะครับว่าน้องๆเนี่ยโอ้โหต้องดูน้อง LISA เป็นตัวอย่างเพราะน้อง LISA เนี่ยเต้นสุดพลัง และจริงๆแล้วก็เอาตรงๆนะแอดดูคลิปน้อง LISA เต้นคลิปตอนที่อายุแบบ10กว่าขวบอะไรอย่างเงี้ยน้อง LISA เต้นออกมาได้ shine จริงๆ จนเราแบบว่าต้องยืนมองน้องต้องวนดูคลิปหลายๆรอบว่าเฮ้ยพระเจ้านี่คือเต้นแบบตัวแม่ตัวแม่ในอนาคตแน่ๆ รอดูเลยอะไรแบบเนี้ย แล้วทุกวันนี้ก็เป็นยังไงเป็นตัวแม่จริงๆนะครับอ่ะแอดเผลอกลับมาพูดเรื่องเดิมอีกแล้วอ่ะเรามาพักกันดีกว่านะครับท้ายคลิปแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องที่แบบว่าขำๆขันๆกันบ้างระหว่างน้องแชงกับน้อง LISA ของเรา ซึ่งเป็นโมเมนต์ตอนที่เขาเนี่ยไป LA ด้วยกันนะแล้วก็วิดีโอนี้เนี่ยอัพล่าสุดที่ช่อง Blackpink Official แล้วก็มีการพูดถึงซีนนี้กันเยอะมากใน Twitter แอดก็เลยต้องมาให้ดูกันในวันนี้นั่นเอง ซึ่งก็เป็นโมเมนต์ที่น้องแชงของเรากำลังจะซื้อเกมเศรษฐีหรือเกมอะไรบางอย่างมาเล่นกับน้อง LISA นั่นแหละแต่แล้วก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าฉันซื้ออันนี้มาเธอจะเล่นกับฉันไหมมันน่าสนุกมากเลยนะอะไรแบบนี้ไหนไหนไหนดูหน่อยซิฉันขอดูหน่อย แล้วน้อง LISA ก็หันมาหากล้องบอกอุ้ยไม่ไม่ไม่อะฉันไม่เล่นหรอกอุ้ยอะไรเงี้ยแล้วปิดท้ายด้วยน้องแชงเนี่ยก็เลยบอกอย่านะ ฉันเห็นนะฉันเห็นนะฉันจะฆ่าเธออะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรขำๆกันไปน่ารักน่ารักนะครับเอาไปดูเสียงบรรยากาศกันสักเล็กน้อยจ้า
한번 쳐줄 거야? 어. 파티 게임이다.
야, 죽는다. 나 봤어.
เป็นไง <laughs> แล้วน้องลิซ่าของเราอย่างกวนอ่ะ เป็นเด็กแสบคนเดิมของเราไม่ว่าน้องจะผ่านไปกี่ปีนะน้องก็ยังเป็นคนคนเดิมนะครับ ไม่เคยลืมตัวไม่เคยอะไรเลยไม่เคยหยิ่ง มีแต่คนชมว่าน้องเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ สิ่งนี้แหละเป็นเสน่ห์ที่น้องลิซ่าเนี่ยส่งผ่านมาถึงเราผ่านกล้องผ่านเลนส์มาถึงทวิตเตอร์มาถึงแอดเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห พูดถึงแล้วก็ยาวเหยียดจริงๆนะอ่ะก็สำหรับวันนี้แอดก็จะมาฝากสั้นๆกันประมาณนี้นะส่วนคลิปสุดท้ายนี้จะเป็นโมเมนต์ที่สาวๆ4คนเขาก็เล่นกันหลังเวทีมันแบบการแข่งอันยองกันก็ปิดท้ายด้วยคลิปนี้ฝากรอยยิ้มให้เพื่อนช่วงท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย
기다려줘. 끝까지 재밌게. 끝까지 재밌게 즐겨주셔서 너무 감사합니다.
말 없이.
안녕.
안 돼! 안 돼!
안녕.
좋아! 성공! 성공!
아이디어 하나 둘 셋 하면 생각나는 걸로 하기. 뭘? 아, 인사를.
오케이.
안녕이라고 하면서 생각나는 동작 하기. 우리의 그거를 갑자기 여기서 게임하는 거야.
오케이, 오케이.
하나, 둘, 셋. 안녕! 안녕은 이거지.